อั้ม พัชราภานานๆมาสายหวานสวยละมุนในชุดเดรสลายดอกไม้ ลุคนี้คิ้วมาก แฟนคลับเม้มสนั่นนึกว่าโกมุนยอง เรียกว่าเป็นซุปตาสาวขวัญใจแฟนคลับทั้งประเทศจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวอั้ม พัชราภาที่ถือว่าเป็นนางเอกตัวแม่ยืนหนึ่งในวงการบันเทิงไทย แถมเรื่องความสวยก็มาแรงไม่เป็นรองใครไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี หรือจะลุคไหนๆแม่ก็เอาอยู่จนใครๆต่างต้องยกนิ้วให้ อย่างล่าสุดอั้ม พัชราภาที่ปกติจะมาแนวสวยเฉี่ยว สวยแซ่บ สวยฟาด ก็ขอเปลี่ยนแนว เพราะครั้งนี้เจ้าตัวขอปรับลุคมาในแนวสวยหวานกับชุดเดรสยาวแบบโอเวอร์ไซส์สีม่วงลายดอกไม้ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม ส่วนเมคอัพก็จัดมาแบบเบาๆใสๆ ทำเอาเจ้าตัวดูสวยละมุนหน้าดูเด็กเข้าไปอีก โชว์คิ้วมากงานนี้แฟนๆยังคอมเมนต์อีกว่านึกว่าโกมุนยอง นางเอกที่รับบทโดยซอเยจีจากซีรีส์เกาหลีชื่อดังเลย และยังน่ารักเข้าไปใหญ่กับแคปชั่นของเจ้าตัวที่บอกว่ากล้องมีหลายตัวแต่ถ่ายไม่เคยสวยเลย ทริปหน้าขอรับบทเป็นนางแบบอย่างเดียวนะคะ จนแฟนๆยังเห็นด้วยว่าสาวอั้มควรเป็นนางแบบ ให้ตากล้องได้ลั่นชัตเตอร์เก็บภาพสวยๆพอแล้ว เพราะถ้าคนถ่ายสวยรูปสวยอีก เดี๋ยวจะแย่งงานตากล้องได้ เรียกว่าลุคไหนแม่ก็เอาอยู่ สมกับเป็นตัวแม่จริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ